ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป เอาสวัสดีนะครับพี่น้องมื้อนี้ช่องวิถีพาไปนะครับพาพี่พน้องนะครับมาสำรวจนะครับราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับผม เสาร์นี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบหกนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้อง นัดนี้ก็เป็นนัดวันจันทร์แต่ว่า ตลาดสิแน่นนะครับว่าเป็นวันศุกร์นะครับเนาะ เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับฝากเช็คภาพกับเสียงให้นะครับว่าชัดบ่ชัดนะครับเนาะ รับชมจากทางใดคอมเมนต์บอกได้ครับเด้อ เอานัดนี้ทายบ่เบิดก็ขออภัยนำนะครับ สระแก้วชัดเจนเอาขอบคุณ เอฟ ซี จากทางสระแก้วนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อ ภาพเสียงชัดเนี่ยนะครับเนาะ เอาบ่เล่าซ่าครับไปต่อเลยเนาะพี่น้องเอาแต่เช้าเลยมื้อนี้ เอามาต่อ สวัสดีครับ เท่าไหร่กับห้องเฮา <laughs> สี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับสี่สิบเอ็ดได้จักปีแล้วครับนี่ ประมาณปี สี่สิบเอ็ดเอาผู้ใดมักแม่สาวหน่อย แต่ว่าติดดังติดดังทางนี้แน่หนึ่งนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันบาทรับประกันแข้งขาเนาะครับเนาะเอาสี่หมื่นหนึ่งพัน นั่นเด้อผู้ใดมักประมาณร้อยสามสิบห้าเดี๋ยวผมวัดส่วนสูงเบิ่ง โดยประมาณนะครับเนาะ ร้อยสามสิบหก เอามาตัวเดียวเนาะมื้อนี้ ฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
สี่หกแปดเก้า
สี่หกแปดเก้านาะครับเนาะจากเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดนะครับนี่ต่อได้เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับไปผู้ใดมักน้ำเพิ่นโอ้โทษนะครับ ลองต่อเบิ่ง สี่หมื่นหนึ่งพันบาทแม่สาวปีกว่านะครับเนาะ ร้อยสามสิบหก แต่มันก็สิติดหนีแน่จังหน่อย มาเบิ่งโซนนี่เท่าไหร่เนาะพ่อนี่
แปดครับ
เจ็ดสิบแปด
ท้องเจ็ดเดือน
เจ็ดหมื่นแปดพันบาท ท้องจักเดือนนะครับพ่อ
ข้าวเจ็ดเดือนเลยครับ
เจ็ดเดือนแล้วพ่อใดครับพ่อนี่ใส่มา
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง เอา แปดเดือน เมื่อใดก็พ่อมือผสมเพิ่น
สามตุลา
สามตุลาหกสาม
สิ้นเดือนนะครับเจ็ดเดือน
เอารับประกันได้เลย
รับประกันทุกอย่างครับ
ท้องที่ใดล่ะพ่อนี่
ลูกที่สามในท้อง
ลูกที่สามในท้องเอาเบิ่งเด้อผู้ใดมักงัวท้องเจ็ดหมื่นแปด เอาเบิ่งไทย เจ็ดหมื่นแปดพันบาท เอาไปล่อขอดอย่างเดียวนะครับเนาะ ว่ามีตำหนิเนาะพ่อเนาะประมาณร้อยสามสิบห้าบวกส่วนสูงเอาฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์
สามสองเก้าสามศูนย์ห้า
สามสองเก้าสามศูนย์ห้า
ครับ
จากอำเภอไหนนะพ่อ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเท่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดหาแม่ทองเจ็ดหมื่นแปดพันบาท แปดเดือน สวัสดีครับเท่าไหร่เนาะครับของเฮานี่หนุ่มรอ
สองครับ
หกสิบสอง
ครับผม
หกหมื่นสองพันบาทโอ้หนุ่มรอได้จักปีละไอ้
อันนี้สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนสิเข้าขวบแล้ว หูพอบ่เนาะครับนี่
เนี่ยครับ
หูพอเพิ่นบ่ครับ
บ่ครับ
บ่หูเนาะ
ครับ
เพื่อผู้ใดอยากได้พอพันธุ์ <laughs> โครงสร้างใหญ่ๆบ่ทันได้ถึงปี หกสิบสองเอามาตัวเดียวนี่เนาะครับ
สองตัวครับ
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ครับ
ว่าเท่าไหร่ครับอ้ายฟังนี่
หกสิบสองเงินครับ
หกสองคือกัน
ครับผม
บ่ทันผสมเนาะหรือผสมแล้ว
ผสมแล้วครับผ่านหนึ่งรอบแล้ว
ผ่าน รอบหนึง
ครับผม
พอพอใดครับ
แปดหกครับ
หกแปดแม่นว่า
เออหกแปด
เค หกแปด เค เอฟ หกแปดเนาะครับผ่านจักรอบนะครับ
รอบหนึ่งครับ
รอบหนึงแล้ว ลูกที่สองเนี่ยเนาะครับเนาะขันมาแม่นบ่ ประมาณลูกที่ใดครับไอ้
มาลูกอะไรเอา มาลูก
ลูกตัวที่ไหนล่ะพ่อ ตัวที่สามในท้องเอา ราคาทอกันหกสิบสอง
ครับ
หนุ่มรอ เงาอัดลาด ร้อยห้าสิบเจ็ดประมาณร้อยหกสิบคนแล้วครับนี่ เอาอันนี้ก็บางร้อยห้าสิบห้า ฝากเบอร์โทรให้นะครับไอ้
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรเอาเลยปะ
ฝากเบอร์พ่อมือนี่ฝากเบอร์โทรบ่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่งสามสาม
หนึ่งหนึ่งสามสาม
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้านะครับจากทางไหนนะพ่อ
มาหามาหา
มาหาต่อต่อเอาเด้วยครับแบบนี้เอาขอบคุณครับ ผู้ใดมัก
ไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์
หกสองครับ ไปต่อ มาเบิ่ง ต่ออยู่บ่แม่ เท่าไหร่เนาะครับไอ้นี่ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทแม่ลูก ลูกบ้านหรือลูกหลอดได้นั่นลูกหลอด จักเดือนเหรอครับเอาผู้ใดมักลูกสองเดือน เจ็ดหมื่นกว่า ได้สองเดือนท้องแรกเนาะครับเนาะผสมอีกไหมครับไอ้บ่ท่านนี่เนาะบ่ท่านมา ผู้ใดมักแม่สาวลูกโอเคอยู่นะครับเนาะ ว่ามีตำหนิดอก <laughs> ลูกก็งามดี ลูกแม่ ไปไปต่อข้างหลัง แม่นี่ได้เท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น ผสมไปครับ
แปดเดือนครับ
แปดเดือน พอพ่อได้ครับไอ้นี่ สมบ้านสมโตมากนะครับ แปดเดือน
ทายตัวนั้นเห็นไหม
ครับผม
เอาทายตัวนี้ก็
เอาสักครู่เนาะพ่อเนาะ เอางัวทองแปดเดือนแล้วผู้ใดมัก น้ำเพิ่นส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบสี่สิบสองเนาะครับเนาะแม่นั่นก็ ประมาณร้อยสี่สิบห้าไอ้ฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
ศูนย์สามศูนย์ศูนย์
ศูนย์สามศูนย์ศูนย์จากอำเภอใดนะครับ
เครื่องในครับ
เครื่องในนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม จากเครื่องในไปผู้ใดมัก อันไหนครับของพ่อ แม่นี่บ่
สี่สิบห้า
เหลือแม่เดียวนี่บ่
เหลือแม่เดียว
สี่สิบห้า
เอามาสิบเอ็ดตัวเหลือแม่เดียว
สี่หมื่นห้าพันบาท ผสมไปพ่อ ขึ้นเทือนึงแล้วบ้านผสมสี่หมื่นห้าพันบาทเอาบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ ไปของคุณพ่อประทวน ประมาณร้อย
ใส่ก็รออยู่ข้างนอกครับเว้นระยะห่างเด้อ
ร้อยห้าสิบเอ็ดส่วนสูงนะครับเนาะเอา
ทุกกันทุกคน
<laughs> สวัสดีครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เออพ่อเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าหนึ่งสี่แปด
ห้าหนึ่งสี่แปดคุณพ่อประทวนทางเงินนะครับเนาะขอบคุณครับ ไปมาเบิ่งข้างปลาหนวดเนาะบ่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เท่าไหร่ครับ
ประกันเลยครับ
ประกันท้อง
ห้าสิบแปดครับ
ห้าหมื่นแปดพันบาท
มาเลยตัวนี้
ห้าสิบแปดเอาท้องสาวได้เนาะ
ครับ
ท้องสาวเลยใส่พริกแดง มือผสมวันที่ หกธันวาเนาะครับเนาะเอารับประกันให้เลย
ม่านเลยครับตัวนี้
ราคานี่
ประกันม่าน
แข้งขาดีรับประกันม่านผมเนาะ ผู้ใดมาผมเบิ่งไทยให้ ส่วนสูงประมาณ ร้อยสี่สิบแปดประมาณร้อยห้าสิบนะครับเนาะถ่ายใหญ่ๆหางเงาหลากดินหมดแล้วครับนี่ผู้ใดมักหน้าหนา ประกันทองด้วยครับนี่ห้าแปดได้เนาะ ห้าสิบแปด เอาห้าสิบแปดประกันทอง เอางัวทองนี่แล้วมันยังชั่ว <laughs> ตัวใดอีกไอ้ตัวนี้แมนไหมครับ
ตัวนี้ก็แม่นครับนี่
แม่ลูกป่ะครับนี่ แม่นบ่โอ้บ่แม่น
เดียวครับแม่เดียว
แม่เดียว
แม่ผมไป
ว่าไว้
ห้าสิบสองครับตัวนี้
ห้าหมื่นสองพันบาทนะครับเนาะ ต่อได้อีก
ครับผม
ห้าสิบสอง บ่ท่านผสมเนี่ยเนาะ
ครับ
แม่สาวไป
แม่สาวครับ
ห้าสิบสองโอ้ลูกนึงแล้วท้องว่าง ห้าหมื่นสองพันบาท แม่นี่ป่ะครับวันนี้
ตัวนั้นก็แม่นครับ
แม่ใหญ่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
หกห้าครับตัวนั้น
หกหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้าพันบาท
ลูกผสมไม่ได้จังสิ
ผมที่ไป
เค เอฟ สามหนึ่งเลือดไหนครับ
ที่สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง เดี๋ยว จักรอบแล้วไอ้นี่ สองรอบ ลูกกับสิบังตัวที่สองมาครับในท้องนี่ตัวที่สองมันมาครับ เค เอฟ สามหนึ่งใส่ตัวที่สองเลยสองรอบแล้วเอ้า ผู้ได้มา
เลยต้องครับบ่ได้ครับพี่น้อง
ประมาณร้อยสี่สิบหก เบื้องถ่ายเบื้องหางเอา
พี่น้องเขาก็ต้องเข้าใจเด้อ
งามงาม มูนี่ว่าแมน
อ่ามันสั่งปิดไปหลายเลย
เท่าไรครับว่าแม่นี่
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่
ทางตลาด
บ่ท่านผสม
แม่แม่แม่ทองว่าง
ท้องว่าง
ขอให้พี่น้อง
ลูกจักโตไปครับ
ยังยังบ่ทันเข้าใจ
ลูกตัวหนึ่งแล้วหกหมื่นสี่พันบาท
ตัวนี้ก็ยังเบิด
ผู้ได้มักแม่ใหญ่
เออยืนไว้ครับยืนไว้
ๆหกสิบสี่ บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะรุ่นนี้ ส่วนสูงไปร้อยห้าสิบห้านะครับพี่น้องวัดดีๆแม่ใหญ่
ตัวนั้นห้าแปดเด้อ แม่ใหญ่แม่ใหญ่พี่
ห้าหมื่นแปดพันบาท ท้องว่าง ลูกตัวที่ไหนไอแยกไปนี่
ยังบอกบ่ได้ครับ
ตัวที่สองแยกไปเอา
รอทางการ
ผู้ใดมักน้ำเพิ่นเบิดแล้วเนาะเฮ้ามื้อนี้เอาฝากเบอร์โทรให้นะครับไอ้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
เก้าเก้าเจ็ดสาม
เก้าเก้าเจ็ดสาม
ครับผม
อันนี้เบอร์ป้าเอกนะครับเนาะเอาทีมงานป้าหนวดขอบคุณครับมันหมานครับว่า
ครับผม
ก็ต้องเข้าใจ
เอาลองโทรเบิ่งนะครับเนาะผู้ใดมักแบบใด ทีมงานป้าหนวดผมก็สิถามบ่ละเอียดปานใดนะครับเพราะงัวเพิ่นหลายเพิ่นเสียงัวไปส่งน้ำนะครับเนาะ
การเด็ดขาดนะครับ
ไปต่อ
ใส่หน้ากากปล่อยเขาไปเด็ดขาดครับ
ส่วนนี้
ขอให้
สวัสดีครับ
หน้ากากกันเบิด
เหลือแม่เดียวบายของเฮา
เพื่อ
ว่าเท่าไหร่เนาะครับนี่
กับพี่กำลัง
ขายโอโอเคโอเคครับผมครับขอบคุณครับผมเอาคนที่ขายกันอยู่นะครับ
เว้นระยะ
ต่ออยู่ป่ะครับนี่
รถกับ
ขายแล้วเบิดแล้วบ่
จอด
เหลือคมใหญ่ว่าเท่าไหร่ครับไอ้คมนี่
เปิดสองข้างเขาออก
หกสิบเจ็ด ลูกตัวแม่
กันไว้
ได้จักเดือนอะไร
บ่ได้เลยครับพี่น้อง
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าลูกปีเตอร์
ได้
เอส จี เอส จี ยังไง
เขาด้านข้าง
หนึ่งสองหานะครับ
ครับด้านข้าง
ผู้ใดมาหกเท่าไหร่นะครับ
หกเจ็ดนอก
หกสิบเจ็ด บ้านเนาเลยมันบ่
พี่น้องเราด้านข้างนี่แหละครับ
เอาเหลือคมเดียวเอาฝากเบอร์โทร
สามหมื่นสี่
ตัวนี้ขายแล้ว
สามหมื่นสี่
ได้บ่
สมอเฮา
เอาอันนี้เพิ่นขายแล้วสามสิบสี่เพิ่นว่า <laughs> ฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่สี่
สี่สี่
สามศูนย์
สามศูนย์ศูนย์นะครับเนาะขอบคุณครับผมลองโทรเบิ่งนะครับนี่ แม่ลูก
ความปลอดภัยของพี่เขาน้อง
งามงาม
ทุกท่านทุกคนก็แล้วกัน
ลองเบิ่ง ไปมาฟังนี่ สวัสดีครับขายแล้วบ่ครับนี่ <laughs> แม่ล้นมาเท่าไหร่เนาะครับสวัสดีครับ หกสิบนะครับเปิดไว้หกหมื่นบาท ผสมไปเนาะครับพี่ ผสมจักรอบเหรอครับ สองรอบ เอาใส่โทษนะครับผม ใส่ปีศาจแดงนะครับ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ วันที่ นี่ครับยี่สิบสี่ กุมภาเนาะครับเนาะเอาหกสิบเปิดไว้นะครับเนาะ ส่วนสูงประมาณร้อยห้าสิบสาม ผมประมาณนั้นนะครับเครื่องดำผู้ได้มักเงี้ยวๆอันนี้เพิ่นเฮ็ดเขาครับพี่ โล้นธรรมชาติ โล้นธรรมชาติเงี้ยวๆเปิดหกสิบ บ่มีตำหนินะครับแข้งขา ผู้ใดสนใจ เมียเงี้ยวๆว่ามันรถไฟครับ <laughs> พี่ฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เจ็ดสี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดสี่
สามห้าสอง
สามห้าสองจากทางไหนนะครับ
ศรีรัตนะ
รัตนะนะครับเนาะขอบคุณครับผม ต่อเบิงหกสิบ ได้ครับได้ไป เอามาต่อเอามาจากตัวพ่อมือนี่
นี่ตัวนี้แม่มัน
แม่มัน
ได้ไปทำไปซึ่ง
ว่าเท่าไรพ่อ
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าพันบาท แม่ม่านแม่สาวพร้อม
แม่สาวสองสาว
พร้อมสาวหกสิบห้าผู้ใดมัก ใหญ่ๆ ม่านแท้เนาะพ่อเนาะเดี๋ยวแล้ว ผสม นี่นะปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์วันที่สิบห้าตุลาหกสามคลอดกรกฎาคมหกสี่นี่ครับนี่
ครับเป็นหกห้าครับ
รับประกันหกหมื่นห้าเอามาแม่เดียวเนาะพ่อเนาะ
นี่แม่นี่
อีกแม่หนึ่ง
แม่นี่สี่สิบห้า
สี่สิบห้าผสมยังไม่พอแม่
บ่ทันผสม
ท้องว่าง ลูกหนึ่งแล้ว สี่หมื่นห้าพันบาท ผมเบิ่งให้ ผู้ใดมัก ขึ้นได้พ่อเพิ่นว่า
ผมไม่ได้ถาม
เห็นบ่เจ้าเบิ่งเอาน่าน่าจะเริ่มแล้วล่ะครับผมว่า
เออเพิ่นว่าขายลูก
คัน
ไม่ได้ถามสมัยเพิ่นเพิ่น
คันแยกแล้วนะครับเนาะประมาณร้อยห้าสิบ มีสองเนาะพ่อเนาะ
อีกแม่นึง
โอ้อีกแม่ใหญ่ ว่าเท่าไหร่ครับพ่อแม่ใหญ่เฮา
แยกลูกกันแม่นี่
สี่สิบเจ็ดเพิ่งแยกลูกนะครับเนาะลูกตัวที่ไหนพ่อแยกไปนี่
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง สี่หมื่นเจ็ดพันบาทขึ้นได้พ่อ ขึ้นแล้วแต่ว่าในทับนะครับ ส่วนสูงโดยประมาณร้อยห้าสิบสองเอาสี่หมื่นเจ็ด ผู้ใดมัก ไปรับประกันแข้งขาให้ <laughs> ฝากเบอร์โทรให้นะครับว่า
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เก้าห้าเจ็ดศูนย์
เก้าห้าเจ็ดศูนย์นะครับจากร้อยเอ็ดเท่า
ห้อยอ้อย
ห้อยออย ต่อเอาเนาะพ่อบันนี้เนาะเอาขอบคุณครับมันหมานครับว่า ไปผู้ใดมักน้ำเบิ่น บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กินเรียบร้อยครับ
ครับผม
หลายเทียเราว่าให้
มันหมานพ่อครับเอา ไปต่อครับพี่น้อง
ได้ขายน้ำอยู่สองตัวนะ
ครับผม เอาเพิ่นโดยหมานน้ำอยู่นะครับเนาะ เอาต่อ หาก่อน เพิ่นเบิ่งอยู่นะครับเนาะ แม่ลูกไปเนาะครับนี่ รุ่นมินิกับมาหลายนะครับเนาะ สายคุณ สวัสดีครับเบิร์ดแล้วบ่ โอ้ทางให้อยู่นะครับเนาะ
แม่ลูก
เท่าไหร่ครับแดงๆบ่เอามาซ้ำนี่บ่มื้อนี้
กับตัวนี้
เอาเบิ่ง คือบอลเฮา แม่สาวน้อยว่าว่าเท่าไหร่ครับไอ้ สองเจ็ดห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ได้ถึงปีไปนอครับนี่
ประมาณ เกือบ
เกือบเกือบนะครับสองเจ็ดห้าวังร้อยสามสิบห้านี่นะครับนี่ ถึง สูงประมาณร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบห้าคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้แม่ลูกเปิดไปห้าสิบแปด
ห้าหมื่นแปดพันบาท ว่าแยกไหมครับนี่
แยกก็แยกอยู่
คันแม่ได้ครับแม่ว่าไว้
แยกก็ที่แม่มันก็บ่พอสามดอก
บ่พ่อสามลูกได้ครับบัดนี้
ลูกก็บ่พอสามเหมือนกันล่ะ
บ่พ่อสามสองอยู่เนาะ
สองรักสองรัก
เอารักสอง
แล้วแต่สิคุยกัน
ผู้ใดมักแม่ลูกแดงๆเอาประมาณร้อยสามสิบห้านี่ได้ครับลูกเพิ่น
แม่นพึ่งสม
ผสมมาได้มากครับ
แม่แม่นเขาสมโต
สมโต ได้จักรอบไหมครับ เขารอบไหม
มันบ่ได้พอรอเขาก็ผสมเขาก็ผสม
มันพ่อรอบเนาะ เอาเพิ่งผสม เอามาสามตัวมานี่
แม่น
เอาฝากเบอร์โทรให้นะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสองสี่ศูนย์
เก้าสองสี่ศูนย์นะครับพี่บอลเขื่องในเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับบ่ได้ไปรอบ่ได้ไปรอเลยบ่ได้ง่วงมาหลาย
แม่นว่า
มันมีโรคมีภัย
เอาผู้ใดสนใจเอาราคามินินี่นะครับน้ำเพิ่น ต่อเอาได้ครับบัดนี้ เบิ่งแม่ลูก รับประกันตามนี้แข้งขา แยกกับขายได้ครับนี่ร่วมกับขาย เอาไปต่อมันหมานครับผม เอามาต่อครับหาจังหน่อย มื่อนี้เบิ่งส่งสายคุณที่เข้าหลายเพราะว่าในห่าง ในห่างเขามาหลายนะครับเนาะ ไปต่อครับจังหน่อย เท่าไหร่แล้วพ่อนี่ ขายแล้วจักบาทแล้วพ่อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย <laughs> เอามันหมาน ต่อเอาเอาต่อไปมันหมานพ่อ เอาไปต่อ มันขายแล้ว ของพี่บ้างครับทางนี้ ว่าว่าเท่าไหร่พ่อ สวัสดีครับ เก้าสิบ บ่ท่านว่าแยกไว้
กันแยกห้าหมื่นลูก
ลูกหาหมื่นแม่
ครับ แม่สี่สิบห้า
สี่สิบห้ามันสิแพงกว่านะครับเนาะ
ครับ
ผสมไม่ได้นี่แม่
ยั่งพัฒนาผสมอยู่
ท่านได้ผสมเก้าสิบเมื่อไปมื้อนี้
ย่างครับเหลือสองคม
โคมเล่ว่าเท่าไหร่ครับ
ผมเรียกว่าหกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้
ลูกตัวแม่ได้จักเดือนอะไรเนี่ย
ลูกได้เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆหกเจ็ดกับเก้าหมื่น
ครับ
ต่อเอาเอาฝากเบอร์โทรหน่อยนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสามสามเจ็ด
เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับเนาะเอาขอบคุณครับ
ครับ
ต่อเอานะครับพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดมักชาโลเล่นะครับ มูนี่ทนร้อนครับมูนี่ เป็นผสม งัวงัวบ้านเฮานะครับเนาะ กับเก้าสิบ ลูกหาแม่สี่สิบห้าด้วยครับขันแยก ลูกสูง ประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะครับแม่ก็จะบ้างร้อย เกือบร้อยห้าสิบอยู่ครับแม่นี่ <laughs> เบิ่งไทย เอา มาเบิ่ง ของพี่บ่ครับ แม่นบ่ ของอ้ายบ่นี่ บ่
ของผมครับแม่ลูกแม่ลูกนะลูกมัน
ลูกงามๆนี่บ่ครับเปิดเปิดเท่าไหร่ครับนี่
แม่นแม่นครับผม เปิดไปแปดสิบสามครับ
แปดสิบสาม
แม่นครับ
บ่ทันเศร้านมอยู่
แม่นครับ
ได้ได้จักเดือนแล้วพ่อ
ลูกมันประมาณสามเดือนครับผม
สามเดือน
ใช่
ผู้ใดเอาต่อเอาแปดหมื่นสามพันบาท ลูกหลอดอยู่นะครับเนาะ
แม่นแม่นครับ
เบิ่งทรงงามๆหนังหนาๆ บัดนี้แม่นี่นะครับ
ของเพื่อนนี่
ของเพิ่นมานำกันบ่ บ่ ฝากเบอร์โทรแม่ลูกกันนะครับ
แม่ลูกศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
แปดสี่ศูนย์สี่
แปดสี่ศูนย์สี่ต่อเอาเนาะครับบัดนี้ขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมอ๋อครับครับ
แม่สาวของเข้ามาเท่าไหร่ครับผม เจ็ดหมื่นสองพันบาท ได้จักปีแล้วครับไอ้ ปีสองเดือนเจ็ดหมื่นสองพันบาทเอาผู้ใดมักเงาๆ ต่อเอาครับบัดนี้ <laughs> ส่วนสูงเป็นว่างร้อยแปดร้อยห้าสิบอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวเบื้องท้ายให้ เห็นไหมเนี่ยผมประมาณเอาเข้าไกลบ่ได้ประมาณร้อยห้าสิบอยู่ครับนี่ เอาผู้ใดมักสายเงาๆ